สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ObantO TV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม LOL นั่นเอง กับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า LOLTHAIWood Tier Awakens นะครับผม ซึ่งโปรเจกต์นี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์ที่จะคอยสอนทุกๆท่านถึงเทคนิคในการเล่นเกม LOL ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงระดับสูงกันเลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นนั้นผมก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านว่าผมเนี่ยก็ไม่ใช่ pro player ในเกม LOL นะครับ แต่ผมก็อยากจะพัฒนาฝีมือของตัวเองไปพร้อมกับทุกๆท่าน เพื่อที่เราจะเล่นเกม LOL ได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเกม LOL นั้นจะประกอบไปด้วยทีมทั้งหมด 2 ทีมนะครับผมและในแต่ละทีมเนี่ยก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด 5 คน และทั้ง 5 คนเนี่ยก็จะทำการต่อสู้กับทีมฝั่งตรงข้าม มีเงื่อนไขในการชนะเกมนี้ง่าย ๆว่า การที่ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งสามารถทำลายฐานทัพใหญ่ที่ชื่อว่านาซัตของฝ่ายตรงข้ามได้นั้น ทีมทีมนั้นเนี่ยแหละก็จะเป็นผู้ชนะในเกม LOL นะครับ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะผ่านไปยังฐานทัพใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามได้นั้นเนี่ยเราจะต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยนตัวจิ๋วของฝ่ายตรงข้าม แชมเปี้ยนของอีกฝั่งหนึ่งหรือแม้แต่ป้อมปราการพลังสูงที่จะคอยทำร้ายเราทุกครั้งที่เราเยื้อย่างเข้าไปในอาณาเขตของมันนะครับ หลังจากที่ผมได้เล่นเกม LOL ไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็พบว่าปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย จะได้รับชัยชนะในเกม LOL นั้นมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ 1. ความสามารถส่วนตัว 2. ทีมเวิร์ก 3 คือกลยุทธ์ และ 4 คือความรู้นะครับ เมื่อเรานำทั้ง 4 อย่างนี้มารวมกันแล้วเนี่ยจะทำให้ทีมของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูง และสามารถนำพาทีมของทุกท่านไปสู่ชัยชนะได้นะครับ ซึ่งในทีมไหนก็ตามนะครับผมที่สามารถจัดการระบบทั้ง 4 อย่างนี้ได้ดีกว่าอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่ชนะไปนั่นเองครับผม ในเรื่องที่ 1 นั้นคือความสามารถส่วนตัวนะครับผมซึ่งในความสามารถส่วนตัวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ last hit การ last creep การ last minion หรือ last champion อะไรต่าง ๆ นั้น รวมทั้งการยืนตำแหน่งของตัวเราเองแทคติกการเล่นส่วนตัวสิ่งเหล่านี้แหละที่จะเป็นตัวคอยเสริมกำลังของทีมของทุกท่านให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกๆท่านเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีม และทุกท่านนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกมเนี่ยได้พบกับชัยชนะนั่นเอง ส่วนในเรื่องที่ 2 นั้นนั่นก็คือการ เล่นเป็นทีมเวิร์กนะครับผมในการเล่นเกม LOL เนี่ยสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้ก็คือทีม ต้องมีการจัดตำแหน่งในการเล่นให้ลงตัว โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในเกม LOL เนี่ยจะมีตำแหน่งในการเล่นหลักๆอยู่ 5 ตำแหน่งก็คือ 1 คือ Top Lane 2 Mid Lane 3 Jungle 4 ADC และ 5 คือ Support นั่นเองนะครับผม โดยในตำแหน่ง Top Lane เนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือการเป็นตัวที่จะคอยรับ damage ให้กับทีมนะครับผม เป็นคนที่จะสามารถยืนจนเป็นคนสุดท้ายได้ โดยที่คนอื่นตายไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนตีตัวแท้งหรอก แต่ว่าคนอื่นเขาจะไปหาตัวอื่นตีก่อน แต่ว่าหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือคอยรับ damage ต่างๆ นั่นเองครับผม ส่วนตำแหน่งที่2เนี่ยก็คือ mid lane เป็นตัวที่จะมี damage ที่หนักมาก หรือไม่ก็มี skill การหยุดฝั่งตรงข้ามที่เยอะมากๆนะครับผมเป็นตัวที่ถูกเรียกได้ว่าสามารถต่อยตรงฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้ตายได้ภายในหมัดเดียวเลย ส่วนตำแหน่งที่ 3 นั้นก็คือ jungle นะครับผมซึ่งเนี่ยผมมักจะเรียก jungle ว่าราชาแห่งผืนป่านะครับ เพราะว่า jungle เนี่ย เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการควบคุมพื้นที่ฝั่งของเรา นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่คอยควบคุมพื้นที่ฝั่งตรงข้ามในยามที่เราบุกด้วยเช่นกันนะครับ เป็นคนที่ต้อง คอยระแวดระวังให้กับทีมเราว่า เอ๊ะ ฝั่งนู้น อยู่ตรงไหน ฝั่งนู้นจะบุกมาด้านไหน เราต้องไปซ้อนด้านนั้น เป็นตัวที่คอยแก้ปัญหาให้กับทีม ถ้าเกิดเพื่อนเราเสียเปรียบ เราก็ต้องไปคอยช่วยเหลือเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนเรากำลังถูกบุกอยู่ เราก็ต้องคอยไปช่วยเหลือเพื่อน เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญในเกมนี้เลยทีเดียวที่จะกำหนดชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ให้กับทีมเรานะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 4 นั้นก็คือ ADC นั่นเอง ADC เนี่ยเป็นตัวที่มี damage ทางกายภาพโดยการโจมตีปกติเนี่ยที่รุนแรงมากนะครับ แต่ข้อเสียของ ADC เนี่ยก็เพราะว่าการที่มันโจมตีได้แรงมากนั้นน่ะก็ทำให้มีพลังป้องกันที่น้อยด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่น ADC แล้วดันยืนไม่ถูกตำแหน่งไปยืนอยู่หน้าทีมของคุณเนี่ย คุณอาจจะโดนฝั่งตรงข้ามตีตายภายใน 3 ทีก็ได้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 5 นั้นก็คือตำแหน่ง support ตัวนี้แหละก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเกม LOL เหมือนกัน แล้วผมเรียกตำแหน่ง support ว่าหัวใจสำคัญของทีมนะครับ เพราะว่า support เนี่ยเป็นคนที่ต้องทำหน้าที่แทบทุกๆอย่าง ต้องคอยระแวดระวังว่าเลนนู้น กำลังเป็นยังไง เลนนี้เป็นยังไง เป็นตัวที่คอยเรียกตำแหน่งป่าให้มาช่วยเหลือฝั่งเรา เป็นตัวที่จะคอยเปิดแผนที่กับเพื่อน ซึ่งหน้าที่หลักๆของตำแหน่ง support นั่นก็คือการปักหวาดนั่นเอง
Door can be opened.
โอเคครับ หลังจากที่เรารู้ตำแหน่งในการเล่น LOL อย่างคร่าวๆแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปนะครับ ในการที่จะผสมผสานทุกอย่างให้เข้า กันได้นั้นก็คือการพูดคุยนะครับ การเล่นเกมทุกๆเกมเนี่ยต้องมีการพูดคุยกันเพื่อที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม หรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยรู้ความต้องการของเราครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังเสียเปรียบอยู่ เราก็บอกเพื่อนของเราว่า เอ๊ะ เราเสียเปรียบนะ ช่วยมาช่วยเรานิดนึงได้ไหม หรือถ้าเกิดเราได้เปรียบอยู่ แล้วก็บอกกับเพื่อนของเราว่า ตอนนี้เราได้เปรียบนะ เราลุยกันเถอะ ทำให้เพื่อนรู้ว่าจังหวะนี้เราอยากจะถอย หรือว่าจังหวะนี้เราอยากจะบุกนะครับผม และสิ่งสำคัญคือเราควรที่จะให้เกียรติกับเพื่อนๆของเรารวมทั้งฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยทีมของคุณอาจจะพบกับปัญหาได้ หรือทีมของคุณอาจจะพังเละไม่เป็นท่าก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนเรื่องที่ 3 นั้นก็คือกลยุทธ์ในการเล่นนะครับ ก่อนที่คุณจะเล่นเกมเนี่ยคุณควรจะคุยกับทีมของคุณให้ดีซะก่อนว่า คุณมีแผนการเล่นอย่างไร คุณคุยกับเพื่อนให้ดีก่อนว่าวันนี้นะคุณอยากจะเล่นแผนไหน คุณอยากจะลุยไปแบบรวดเร็วให้จบเกมภายใน 20 นาที หรือว่าคุณอยากจะจบเกมแบบช้าๆประมาณ 50 นาที เพื่อรอให้ตัวคุณเนี่ยแข็งแกร่งอย่างเต็มที่แล้วบุกฝั่งตรงข้ามไปแบบทีเดียวจบเลยก็ได้นะครับผม แต่นอกจากการวางแผนแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการเลือกตัวละครนะครับผมมีการเลือกตัวละครที่เราถนัด มีการแบนตัวละครที่คอยขัดขวางการเล่นในแผนของคุณ ออกไปเพื่อให้รูปแบบในการเล่นของคุณเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยการเลือกตัวละครเนี่ยควรจะเลือกตัวที่สามารถทำ combo ให้กับทีมของคุณได้ แล้วก็เป็นตัวที่คุณเล่นได้อย่างถนัด และตัวของเพื่อนเราที่เราเลือกให้กับเขาเนี่ยควรจะเป็นตัวที่เขาสามารถเล่นได้และถนัดด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมของคุณเนี่ยสามารถสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเล่นไปตามแผนที่คุณวางไว้ได้นะครับ ส่วนในเรื่องที่ 4 นั้นก็เป็นเรื่องของความรู้นะครับ ในทุกๆอย่างบนโลกใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการพบกับความสำเร็จเนี่ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือความรู้นะครับ ในการเล่นเกม LOL เนี่ยก็เช่นกันนะครับ ความรู้ในเกม LOL นั้นเนี่ยจะเป็นตัวเสริมความสามารถส่วนตัวของคุณเนี่ยให้สูงยิ่งขึ้น โดยคุณต้องรู้ว่าแชมเปี้ยนของคุณเนี่ยคือตัวอะไร สามารถทำอะไรได้บ้าง มีจุดอ่อนตรงไหน รวมทั้งคุณต้องรู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นตัวอะไรอยู่ ความสามารถของฝั่งตรงข้ามนั้นคืออะไร และจุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามคืออะไรเช่นกัน และฝั่งตรงข้ามจะสามารถทำร้ายคุณได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้เบื้องต้นนะครับในการเล่นเกม LOL หลังจากนั้นเนี่ยคุณควรจะรู้ถึงตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของพุ่มไม้ ว่าศัตรูแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ไหนได้บ้าง พุ่มไม้นี้คุณสามารถแอบเพื่อที่จะโจมตีฝั่งนู้นได้ หรือแม้แต่ตำแหน่งในการหวาด คุณควรรู้ว่าหวาดเนี่ยน่าจะปักตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหนที่จะปักได้ดี ตำแหน่งไหนที่จะปักแล้วรู้ว่าศัตรูทำอะไรอยู่ หรือแม้แต่ตำแหน่งที่ศัตรูปักหวาด อยู่ตรงไหนด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถพลิกแพลงแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ รวมทั้งต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม หรือที่เราเรียกกันว่ารู้เขารู้เรานั่นเอง หรือนอกจากนี้เนี่ยเราก็ควรจะรู้สิ่งต่างๆในเกม ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่สัตว์ป่าเกิด สัตว์ตัวนี้เกิดกี่นาทีเกิดกี่ครั้ง ตัวนี้เกิด 5 นาที ตัวนี้เกิด 6 นาที ถ้าเกิดเราฆ่าตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฆ่าตัวสีฟ้าเราได้อะไร ฆ่าตัวสีแดงเราได้อะไร มีมังกร มีตัวหนอนอยู่ เราฆ่าไปแล้วจะได้อะไรบ้าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละถือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นที่คุณควรจะรู้ก่อนที่จะเล่นเกม LOL นะครับ หรือเล่นไปก่อนก็ได้แล้วค่อยรู้ทีหลังก็ยังไม่สายนะที่จริงนะ <laughs> เอาละครับ และทุกๆอย่างทั้ง4อย่างนี้นั้น เมื่อคุณเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วเนี่ย จะช่วยทำให้ทีมของคุณเนี่ยได้พบกับชัยชนะ ส่วนถ้าเกิดเรายังไม่พบกับชัยชนะก็ไม่เป็นไร คุณก็พยายามฝึกและก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และผมก็อยากจะ บอกกับทุกท่านว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ชนะทุกตานะครับ บางทีผมก็แพ้บ้าง บางทีผมก็ชนะบ้าง แต่ผมก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไปมากยิ่งขึ้นในทุกๆตานะครับ ใครที่พร้อมที่จะพัฒนาฝีมือในการเล่นไปพร้อมๆกับผมนั้นก็เปิดคอมมาดาวน์โหลดเกม LOL แล้วก็มาเล่นไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้กับผมก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ part หน้ากับโปรเจกต์ LOLTHAIWood Tier Awakens นะครับผม สวัสดีครับ